คุณขายของได้เยอะมากๆเลย แต่คุณบอกว่า เงินน่ะ มันจ่ายออกไป เยอะเงินน่ะมันจ่ายออกไปเยอะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ เงินไม่มีใช้ นี่ไงทัศนคติ นี่แหละคือคำว่าทัศนคติ เห็นไหมคะครูเองเหมือนกันค่ะครูก็ใช้หาได้มาเยอะมาก หาได้มาเยอะมาก แต่ก็ใช้จ่ายออกไปเยอะ เวลาแบบกลัวเงินใกล้หมดอะไรอย่างเงี้ย เวลาสิ้นเดือนมาอุ้ยเงินมันจะพอไหมวะ เงินมันจะหมดไหมวะ กลัว เห็นไหมคะ มันก็เลยทัศนคติเกี่ยวกับการเงินมันเลยดึงดูดความมั่งคั่งไม่ได้ ดึงดูดความรวยไม่ได้ ดึงดูดการเงินไม่ได้ เห็นไหมใครที่เป็นอยู่ตอนนี้ครูก็เป็น แต่ครูเอาใหม่ เอาใหม่ในในวันที่ยังไม่มีอะไรอะไรนั่นแหละครูก็เป็นแต่ครูบอกตัวเองว่า เงินชอบอยู่กับเรา เงินรักเรา ฉันมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เงินทุกทางหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกวินาทีหลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าฉันจะเปิดกิจการอะไร เงินเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง